การตลาดในยุคนี้สำคัญอยู่ไหม การตลาดมีคำตอบ ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และการแข่งขันที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง เราเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคสมัยปัจจุบัน มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงและเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ถ้าในยุคก่อนเราพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า อาร์ แอนด์ ดี หรือ Research and Development คือการศึกษาพัฒนาวิจัยเพื่อสร้างสินค้าบางอย่างที่ตอบสนองความต้องการผู้บริโภค แต่ในยุคหลังที่ผ่านมาเราพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า ซี แอนด์ ดี หรือ Copy and Development คือการทำตามสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว พัฒนาปรับปรุงให้ตอบโจทย์และตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ดีกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ทำให้สินค้าและผลิตภัณฑ์ในตลาดมีความใกล้เคียงและคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก เวลาผู้บริโภคจะตัดสินใจซื้อสินค้าบางอย่าง ทำให้เกิดความสับสน เกิดความไม่ชัดเจน เกิดความไม่แตกต่าง เพราะฉะนั้นการตลาดจึงจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับสินค้าและบริการในยุคปัจจุบัน เพื่อทำให้สินค้าของท่านมีเอกลักษณ์ มีจุดขาย มีจุดเด่น เป็นผลทำให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้อย่างง่าย และมีโอกาสในการซื้อซ้ำ เมื่อลูกค้าเกิดการซื้อซ้ำแล้ว จากความเคยชินเปลี่ยนเป็นความชอบ จากความชอบเปลี่ยนเป็นความรักในผลิตภัณฑ์ การที่มีสินค้าที่มีความโดดเด่นเหนือกว่าคู่แข่งในตลาด ย่อมจะทำให้เกิดผลดีกับธุรกิจของท่านอย่างยั่งยืน
By you. Wait in the dark. I try to cover up the mistakes and the pain.